เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสาร์ที่ 25 มีนาคม 2566 เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ข้าวงวดที่ 24 มาแล้วนะคะ จ่ายส่วนต่างรอบนี้ราคาข้าวเปลือกยังคงทรงตัว แต่พี่น้องเกษตรกรชาวนายังคงพอใจนะคะ ธ.ก.ส.เคาะจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในวันที่ 29 มีนาคมนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้เปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65/66 งวดที่ 24 นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่าง 18-24 มีนาคมนี้นะคะ โดยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่มีราคาเกณฑ์กลางตันละ 13,591.10 บาท เกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ 408.90 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 6,542.40 บาท ข้าวเปลือกปทุมธานีนะคะ มีราคาเกณฑ์กลางตันละ 1,889.72 บาท เกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ 110.28 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 2,757 บาท และข้าวเปลือกเจ้ามีราคาเกณฑ์กลางตันละ 9,878.44 บาท เกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ 121.56 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 3,646.80 บาท สำหรับข้าวเปลือกเหนียวมีราคาเกณฑ์กลางตันละ 12,218.98 บาทนะคะ ซึ่งสูงกว่าราคาประกันที่ตันละ 12,000 บาท จึงไม่มีส่วนต่างชดเชยในงวดนี้นะคะสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เนื่องจากสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว โดยจะจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์งวดที่ 24 ในวันที่ 29 มีนาคม 2566 อย่างไรก็ตามนะคะ ในงวดที่ 1-23 ที่ผ่านมา มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้แล้วกว่า 2.627 ล้านครัวเรือน วงเงิน 7,861.71 ล้านบาทนะคะ และการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท เกษตรกรได้รับเงินแล้วกว่า 4.641 ล้านครัวเรือน วงเงินกว่า 54,004.91 ล้านบาท และสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน ขอให้ติดต่อธ.ก.ส.สาขาใกล้บ้านนะคะ เพื่อให้ธ.ก.ส.ตรวจสอบต่อไป อย่าลืมนะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชี ไปติดต่อธ.ก.ส.สาขาใกล้บ้านท่านด่วน